สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสร้างตัวละครซิมกันนะคะ โอ้อยากจะสร้างซิมตัวละครผู้ชายที่แบบจะออกสีผิวแทนๆแบบโดนบ่มแดดหน่อยๆแดดเผาหน่อยๆอะไรประมาณนี้ อยากให้ลุค ออกมาแนวแบบ ไอ้เต้าใจเกเรอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะงงไอ้เต้าใจเกเรคืออะไรก็แบบว่า ดูเป็นผู้ชายแบดแบดแต่ก็เป็นไอ้เต้าน่ารักนั่นเองนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็เริ่มมาเลือกสีผมกันแล้วนะคะ ตอนแรกถูกใจทรงผมอันแรกมากเลย แต่ก็เปลี่ยนไม่เอาดีกว่า อยากได้เป็นทรงผมสีน้ำตาลให้เข้ากับสีผิวนั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็มาเลือกเมคอัพกันค่ะ เมคอัพนี้ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ เพราะโหลดของเสริมมาไม่เยอะ อยากได้หน้าเขาแบบฉ่ำๆเหมือนถูกแดดตลอดเวลา ตอนนี้เราก็มาเลือกชุดกันแล้วนะคะ อยากได้ชุดที่มันเรียบๆง่ายๆแบบดู cool ๆอะไรประมาณนี้ก็เลยเลือกสีดำไว้ก่อนนะ <laughs> ต่อมาก็เป็นชุดทางการนะคะ ชุดทางการนี่ก็แบบเอาแบบแนวมาเฟียเลยอะประมาณนี้ <laughs> เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลย <laughs> ชุดออกกำลังกายก็อยากจะแบบโชว์ท่อนบนนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็แต่งหน้าตามท้องเรื่องนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่โหมดมุ้งมิ้งมั่งดีกว่า โอ้ก็อยากจะได้ชุดนอนแบบตะมุตะมิตามไอ้เต้าน่ารักเติมหูกวางให้นิดนึง <laughs> ต่อไปก็เป็นชุดปาร์ตี้นะคะ ชุดปาร์ตี้ก็แบบเรียบๆง่ายๆเลยแบบทรงคอนเซปต์เดิมเท่ๆ cool ๆนะคะ แล้วเราก็มาจบกันด้วยชุดสุดท้ายนั่นคือชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ส่วนชุดภาคซีซั่นอูไม่ได้แต่งนะคะ เพราะว่าอูไม่มี เสร็จแล้ว <laughs> บ๊ายบาย จะทิ้งลิงก์ของเสริมไว้ให้ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ